สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพล แฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ฝากไปถึงกลุ่มคนที่ไม่รู้ว่ามีเจตนาหรือไม่มีเจตนา เป็นสิ่งที่ลุงเพิ่งเห็น พอดีคลิป YouTube ช่องหนึ่งทำคอนเทนต์คลิปออกมาว่าลุงกับป้าหนีออกไปเที่ยว ทั้งๆที่ยังมีคดี หรือมีความคิดเห็นในลักษณะว่าเที่ยว เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเที่ยวประมาณนี้นะครับ มีหลายคอมเมนต์นะครับที่ลุงเข้าไปดู ตอบกลับไปกลับมาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย อันนี้ก็จะขอพูดในความรู้สึกของลุง ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ความคิดเห็นของลุงพล คนเดียวที่คิดแบบนี้ หลังจากได้ดูคลิป มีความรู้สึกว่าอะไรกันนักกันหนา ทำไมเกิดเป็นลุงพลต้องเจอเรื่องอะไรสารพัด เห็นว่าลุงไม่ตอบโต้ ทำคอนเทนต์ตอบกลับหรืออย่างไร จริงๆถ้าเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นสื่อสร้างสรรค์ มีจริยธรรมในการทำสื่อสร้างสรรค์ไม่ต่างจากสื่อใหญ่ น่าจะทำข้อมูลต่างๆในช่องตัวเองในด้านสร้างสรรค์มากกว่า ไปว่าคนอื่นโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าลุงพลป้าแต๋นเป็นคนแบบไหน ยินดีต้อนรับนะครับ บ้านกกอก อำเภอกกตูม จังหวัดมุกดาหาร ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าลุงกับป้าอยู่บ้าน ถ้าใครมาแล้ว ลุงกับป้าไม่ได้อยู่ ออกมาต้อนรับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย แต่ในใจลุงกับป้า ยินดีต้อนรับทุกท่าน ไม่ว่าจะมาใกล้หรือไกล แต่คลิปที่อยู่ในช่องที่ลุงดู หาว่าลุงหนีออกไปเที่ยว ลุงถามหน่อย ถ้าคนที่คิดแบบนั้นได้ยินลูกชาย ถามว่าพ่อกับแม่ไปไหนทุกวัน ไม่เห็นอยู่บ้านเลย กลับก็มืด ซึ่งเป็นคำถามฟังแล้วมันจุก ลุงกับป้าไปขึ้นศาลสี่วันรวด ออกจากบ้านแต่เช้า ลูกยังไม่ตื่น ต้องให้ตาชาญนั้นช่วยดูหลาน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ป้าออนพี่สาวลุงพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทุกวันนี้นะคะ พวกมันออกมาดิ้นแล้ว มันออกมาดิ้น นี่ล่ะค่ะ เวรกรรมกำลังตามทันพวกมัน มันหาว่าลุงนะคะ เสนอไปทุกเรื่อง ว่าในกลุ่มนั้นนะคะ กลุ่มเครือญาติพี่น้อง มันหาว่าลุงน่ะเสือกไปทุกเรื่อง เสนอหน้าไปทุกเรื่อง ที่ว่าไปออกรายการหนึ่ง ที่ว่าตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจำได้ไหม ไปรายการอะไรที่ได้ซองขาว อ้อรายการโหนกระแส มันก็ยังเอามาเป็นประเด็นอีก พ่อแม่พี่น้อง ป้าไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ ตั้งแต่ตอนนั้นป้าก็ไม่ได้ดูโทรทัศน์ อีกนะไม่ได้ดูข่าว จนป่านนี้ป้าอ่อนก็ไม่ได้ดู ดูแต่ YouTube สายลุงพลทุกวัน นั่งดู ตื่นมาก็ดูกลุ่ม YouTube ทุกช่อง ที่อยู่เคียงข้างป้ากับลุงตลอด ป้าออนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่ามันจะออกมานั่งมโนไปวันๆ มันไม่ใช่นะ แค่ว่าลุงกับป้ากินข้าว มันอะไรของมันก็ไม่รู้ ฟาดงวงฟาดงา วันที่ลุงไปรายการหนึ่งที่อยู่กรุงเทพ เท่าที่ป้าออนได้รู้มา รู้ข่าวมานะ ลุงเขาก็ได้ให้จริงๆนะคะ ซองขาว ที่ลุงเขาน่ะได้มาแล้วเขาก็เอาไปให้น้อง เพราะว่าน้องที่หมายถึงกลุ่มเครือญาติพี่น้องแม่ของน้องผลไม้ ป้าออนพูดความจริงนะคะ ตามที่ป้าออนได้ดูมาตั้งแต่แรก ลุงเขาก็เอาไปให้เพราะว่าสงสารน้อง สงสารหลานด้วย ถ้าลุงเขาไม่เอาไปให้ มันก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าลุงเขาสงสารน้อง ที่ว่าซองนั้นมีเท่าไหร่เท่าไหร่ ป้าก็รู้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ แต่ขณะนั้นก็ยังมาพูดผ่านข่าวผ่านสื่อ หาว่าไม่ได้รับซองขาวเลย ค่อยละงึดอีหลี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ความลับมันแตกมาอีกแล้วหนึ่งข้อ วันนี้น่ะผมจะมาตั้งคำถามให้มันหนึ่งคำถาม คำถามนี้จะทำให้ เอฟ ซี มันน่ะเข้าใจและตาสว่างทันที ช่องที่ไปอวยพวกมันน่ะ มึงต้องตาสว่างสักที ที่ออกมาว่ากูกูไม่สะเทือนเลยนะ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่ใครหลายคนไม่เคยรู้หรืออาจจะรู้ความลับมันแตกออกมาอีกหนึ่ง เรื่องใหญ่ๆ เรื่องมันมีอยู่ว่า เอฟ ซี สังเกตไหม ทำไมมันมีเงินสร้างบ้าน มันมีที่ทุ่งนา ขอ ข้อหนึ่งนะ ทำไมมันมีเงินสร้างบ้านที่ทุ่งนา ข้อสอง มันเอาเงินจากไหนมาซื้อวัว ข้อสาม มันเอาเงินจากไหนมาสร้างคอกวัว ข้อสี่ มันเอาเงินจากไหนมาสร้างโรงสีของมัน ข้อห้า มันเอาเงินจากไหนมาต่อเติมบ้านของมัน ข้อหก มันเอาเงินจากไหนไปผ่อนรถ ข้อเจ็ด มันเอาเงินจากไหนไปใช้หนี้ธกส นี่คือคำถามเจ็ดข้อนี้ มันใช้เม็ดเงินมหาศาลในการทำ มันเอาเงินมาจากไหน ความแตกแล้วมี เอฟ ซี โอนให้มันนี่เอง เอฟ ซี คนนี้น่ะก็มีเงินถุงเงินถังไม่ธรรมดา เอฟ ซี คนนี้โอนเงินให้มันตลอดเพราะเข้าใจว่าสิ่งที่มันพูดเป็นความเชื่อ หลังเชื่อสิ่งที่มันพูดต่างๆนานา ก่อนหน้านี้ เอฟ ซี ท่านนี้เคยช่วยเหลือลุง ติดตามชีวิตลุง อยู่มาวันหนึ่งเจอหนุ่มน้อยหน้ามน ออกมาพูดนู่นพูดนี่ใส่ร้ายให้ร้ายต่างๆนานา ทำให้ เอฟ ซี คนนี้เชื่อสนิทใจ ไม่ใช่มี เอฟ ซี ท่านนี้ท่านเดียวที่โอนเงินให้มัน ไม่ต้องออกมาดิ้นว่าเอามายันสิ ไลน์มีครับ เอฟ ซี ท่านนี้น่ะโอนเงินให้มันครั้งละหลายๆหมื่น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วีรกรรมของมันที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครเล่าให้ฟังหรอก มีแต่เขาพูดกัน เขาเอื้อมระอา มึงน่ะโจมตีเขา เขาไม่อยากจะไปพูดถึงประวัติมึงในไลฟ์สด เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ค่ามึง มึงไม่ได้มีค่าอะไรกับเขา ที่มึงมีตังทุกวันนี้เพราะบารมีของลุงกับป้า ยังไม่สำนึกถึงบุญคุณ ไอ้ลูกทรพี ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามน ไอ้หน้าแหลม มันพูดแต่ละอย่าง แต่ละอย่างน่ะ มันแถไปแถมา ข้อมูลที่กูได้มาเนี่ย ก่อนหน้านี้มึงไปไลฟ์สด ด่าว่าเขา เป็นยังไงล่ะ โดนตอกกลับบ้าง มันได้มีใครเล่าให้ผมฟัง เพียงแต่เขาน่ะพูดกันมานะ เขาพูดถึงมันน่ะ แม้กระทั่งน้ามึง พี่มึงอีกคนที่ไม่ใช่ป้า เขายังมานั่งพูดอยู่ที่บ้านป้าเลย เขาเอื้อมระอา มึงหมดแล้ว เตือนไม่ฟังห้ามไม่ฟัง น้าอีกคนน่ะ พี่สาวอีกคน น้าคนนี้ก็ดีนะ เตือนอะไรตลอด แต่มันไม่ยอมฟังเลย อารมณ์มันคือไม่ฟังใคร น้าคนนี้ก็มานั่งคุยเอือมระอา ผมบอกว่าน้า ทำไมน้าไม่เตือนน้องน้าบ้างล่ะ โอ้ย หนูเตือนแล้วพี่ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวมันได้รับกรรมของมันเอง นี่คือสิ่งที่น้าอีกคนพูด เขาก็เป็นห่วงมัน วีรกรรมของมึงน่ะ ต่างๆนานา กูได้ฟังก็เก็บเก็บจำข้อมูลมาเอาไว้หมด กูรู้อยู่แล้วว่าสักวันน่ะ มึงต้องมาเล่นกู มึงต้องมาพูดถึงกู กูก็รอจังหวะที่มึงยังเล่นกูไม่จบ จนกูหมดความอดทน ข้อมูลที่กูก็ต้องเอามาเล่นมึงน่ะ ก็มีเหมือนกัน กูไปแอบได้ยินมาเนี่ย มีอีกเยอะ